เกษียณพาสุขวันนี้จะพาเราไปพบกับ โพชฌงค์เจ็ดประการข้อที่สอง นั่นคือธัมมวิจยะ ความสอดส่องและพิจารณาในธรรม ข้อที่สองเรียกว่าธัมมวิจยะ หมายความว่า เลือกเฟ้นเอาธรรมะมาปฏิบัติให้เหมาะแก่เรื่อง เหมาะแก่เวลา เหมาะแก่บุคคล เหมาะแก่สิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องอย่างนี้มันต้องศึกษาไว้ให้เข้าใจ เรียกว่าเข้าใจแล้วทำให้คล่องแคล่วว่องไว ภาษาพระเรียกว่ามีวสี วสีคือความชำนาญในเรื่องนั้น เรียนเรื่องใดให้มันฝึกฝน มันอบรม มันคิด มันตรองก็เกิดเป็นวสี คือว่องไว นึกปุ๊บมาทันที ใช้ได้ทันท่วงทีเราจึงต้องศึกษาข้อธรรมะเอาไว้ จำความหมายให้ได้ว่ามันคืออะไร แล้วเราจะใช้เวลาไหนเอาไปใช้ โดยมากเรียนแล้วไม่ค่อยได้ใช้ พระเณรก็เรียนหนังสือ เรียนนวโกวาท เรียนธรรมะปริเฉทสอง เรียนอะไรต่ออะไรไป เวลามาอยู่วัดนี้ หลวงพ่อลองสอบดู ถามดู ได้นักธรรมชั้นไหนแล้วบอกว่าได้นักธรรมชั้นเอก ไปถามเรื่องนักธรรมชั้นตรีตอบไม่ถูกจำไม่ได้ แล้วก็ตอบไม่ถูก ถามเรื่องวินัยว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อคนนั้นคนนี้ ไม่รู้ เช่นว่าปฏิบัติต่ออุปัชฌาย์อย่างไร ต่ออาจารย์อย่างไร ไม่รู้ เพราะไม่เคยเอาไปใช้ เรียนเอาคะแนนสอบ สอบได้แล้วก็ไม่เคยปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นั้นๆ ไปไหนก็ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ พระพุทธเจ้าท่านตั้งระเบียบไว้ทุกอย่าง ถ้าเราปฏิบัติตามระเบียบที่พระองค์ทรงตั้งไว้ เราจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะเราทำอะไรถูกต้อง ไม่มีการผิดพลาดเสียหาย เราอยู่กับใคร เช่น เราอยู่กับพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เราควรทำตนอย่างไรต่อท่าน ถ้าไม่เคยปฏิบัติก็จะจำไม่ได้ ไม่รู้เรื่องแล้วไม่เข้าใกล้ ไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตากัน อย่างนี้มันก็ไม่ได้เรื่อง ความจริงมันต้องเข้าใกล้ไปปฏิบัติ วัดอุปถากช่วยกวาดขยะ ช่วยเทกระโถน ถ้าพระอาจารย์ชอบกินหมาก ชอบสูบบุหรี่ แต่อาจารย์ที่ไม่กินหมาก ไม่สูบบุหรี่ก็ไม่ต้องเทกระโถน แต่มากวาดกุฏิบ้าง อะไรบ้าง เขาเรียกว่าปฏิบัติอุปัชฌาย์อาจารย์ ลูกก็เหมือนกันต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่ ช่วยทำกิจให้ท่าน ช่วยทำให้ท่านได้สบายใจ การใช้ธรรมะอย่างพิจารณา ธรรมะเหล่านี้เราเรียนรู้ไว้ แล้วเอามาใช้ในชีวิตของเราก็จะเกิดประโยชน์ แต่เราจะใช้ก็ต้องเลือกเหมือนกัน เหมือนกับยาอะไรที่เหมาะแก่โรคที่เราเป็น หยิบให้มันถูกต้อง อย่าเอาทิงเจอไปล้างตาเป็นอันขาด เพราะทิงเจอมันแสบ คือล้างตามันก็จะเสียหาย หรือกินเข้าไปไม่ได้ หยิบทิงเจอนึกว่ายาธาตุตักใส่ปาก กลืนเข้าไปมันก็แสบท้องตาย เหมือนกับกินยาพิษเข้าไปนี่ เรียกว่าใช้ยาผิด ธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้ไม่ถูก ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร เมื่อไม่เกิดประโยชน์จะไปโทษธรรมะก็ไม่ได้ เพราะว่าใช้ธรรมะผิด เหมือนเราหยิบยาผิด จะไปโทษยาก็ไม่ได้ แต่เราต้องโทษตัวเราเองว่าหยิบยาไม่ถูก มันไม่ได้แก้โรคอย่างนั้น แต่เราไปหยิบเข้ามันจึงช่วยเราไม่ได้ มันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ยา มันไม่ได้อยู่ที่ธรรมะ มันอยู่ที่เราผู้ใช้ธรรมะว่าควรจะใช้อะไร มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เราควรจะใช้ธรรมะอะไร อดทน เช่นว่าไปเจอคนคนหนึ่ง พอเจอกัน แกก็พ่นใส่เลย ด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เราควรจะใช้ธรรมะอะไร อย่างนี้ต้องใช้เป็นเกิดเรื่องเช่นนี้ มันต้องใช้ความอดทนไว้ก่อน สติมาก่อน เอาสติมาใช้ก่อน มีสติรู้สึกว่า คนคนนั้นกำลังพูดคำที่ไม่เหมาะไม่ควร เขากำลังด่า เขาด่ามาที่เรา เราควรรับหรือไม่ เราไม่ควรรับ สติปัญญามาว่าไม่ควรรับคำด่า เพราะว่ารับไปแล้วมันก็จะเดือดร้อนเปล่าๆ เมื่อไม่รับแต่คนนั้นด่าเอาด่าเอา เหมือนกับไก่จิกตางู งูตายแล้ว ไก่จิกเอาจิกเอา มันไม่เป็นไร เขาด่าเอาด่าเอา เราก็ต้องใช้อะไร ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความอดทนว่า ทนเอา ด่าไปเถอะ ไม่เป็นไร แล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่า เขาด่านี่มันเจ็บขนาดไหน ผิวหนังเจ็บไหม ร้อนไหม มีอะไรเจ็บปวดที่ตรงไหนบ้าง ไม่มี มันเจ็บอยู่ที่ใจ ทำไมจึงเจ็บที่ใจ เพราะใจเข้าไปยึดถือ ยึดถือว่ามันด่ากู มันด่าฉัน เราไปยึดเข้า การยึดนั้นมันถูกหรือผิด ถ้ามีสติมาก็ถามว่าถูกหรือผิด เอ้า มันผิด ผิดแล้วไปยึดไว้ทำไม ไปเจ็บทำไม ไปเดือดร้อนทำไม ไอ้คนนั้นมันชั่วแล้ว เราจะชั่วตามคนนั้นไปอีกทำไม เมตตาปราณี พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เพิ่มความชั่ว ไม่ให้เพิ่มความชั่วขึ้นอีกในโลกนี้ ไม่เพิ่มคนชั่วขึ้นอีกในโลกนี้ เมื่อคนหนึ่งมันชั่ว พูดคำหยาบกับเราแล้วเราก็ส่งคำหยาบต่อไป เกลือจิ้มเกลือ ฟันต่อฟัน ตาต่อตา ตามแบบโบราณนั้น มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันเสียหายทั้งคู่ เราควรจะทำอย่างไรไม่ให้เสียหาย เราอดได้ ทนได้ คุมจิตใจของตนเอาไว้ไม่ให้โกรธ แต่ให้สงสาร ใช้ธรรมะข้อ เมตตา ปราณี ต่อคนนั้นว่า คนคนนี้น่าสงสาร น่าเห็นใจ เพราะเขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้รับการอบรมบ่มนิสัยในทางที่ถูกที่ชอบ ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี คงไม่เคยเข้าวัด ไม่ได้ฟังธรรมจากพระจึงทำเช่นนี้ ถ้าเราจะไปโกรธกับคนเช่นนี้ มันก็ไม่เข้าเรื่อง คนโบราณเขาพูดว่า อย่าถือคนบ้า อย่าว่าคนเมา คนบ้านี่เราไปถือไม่ได้ ถ้าคนบ้าเขาพูดอะไรกับเรา ในเรื่องไม่เหมาะไม่ควร เราจะไปโกรธเขาไม่ได้ โกรธคนบ้ามันไม่ได้เรื่องอะไร แล้วปรากฏคนเมาก็ไม่ได้เรื่องอะไร เพราะมันเมามันบ้าเหมือนกัน คนเมานั้นก็คือคนบ้าเหมือนกัน คนบ้านั้นมันบ้าเพราะว่าเกิดโรคจิต โรควิญญาณเสีย แต่คนเมานั้นจิตวิญญาณมันไม่ได้เสีย แต่ที่มันทำให้เสียเพราะดื่มของมึนเมาเข้าไป แล้วขาดสติขาดปัญญา มันก็เป็นบ้าประเภทหนึ่ง เหมือนกันที่เราไม่ควรจะถือ เราจะไปทะเลาะกับคนบ้า มันก็ไม่สมควร เราไม่ควรทะเลาะกับคนเหล่านั้น เราก็ยืนเฉยๆ ควบคุมจิตใจไว้ให้ได้ ภาวนาไว้ว่าเราไม่โกรธ เราไม่เกลียดคนคนนี้ มันด่าด่า มันก็เหนื่อยใจ เหนื่อยใจมันก็หยุดไปเอง เราไม่เสียหายอะไร แต่ถ้าเราด่าตอบ เพิ่มความชั่ว เพิ่มคนชั่วขึ้นในสังคม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะ ไม่ควร ด้วยประการทั้งปวง เราจึงไม่ได้ทำอย่างนั้น นี่เขาเรียกว่าหยิบธรรมะมาใช้เป็นเครื่องแก้ปัญหาชีวิต ละจากความหลง อันนี้กิเลสบางประเภทเกิดขึ้นเช่นว่า เกิดความรักในวัตถุบางอย่าง เกิดความชังในวัตถุบางอย่าง เราควรจะทำอย่างไร ควรจะคิดอย่างไร เกิดความรัก เราต้องตั้งปัญหาถามตัวเองว่า เรารักอะไร เราชอบอะไร เราชอบชมคนนั้น เราชอบคนคนนั้น ทำไมจึงชอบ ชอบอะไร ชอบเนื้อชอบหนัง หรือชอบคุณธรรม ความงาม คุณงามความดีของเขา ต้องศึกษาไต่ถาม ถ้าเวลาเรามีความรัก ถ้าเป็นทุกข์น่ะ มันรักไม่ถูกต้อง รักถ้าเป็นทุกข์ นี่ไม่ใช่รักที่ถูกต้อง ความรักที่ถูกต้องต้องไม่ทุกข์ ความรักที่ถูกต้องไม่เป็นทุกข์น่ะ มันรักอย่างไร คือไม่รักด้วยความเห็นแก่ตัว ความรักประเภทเห็นแก่ตัวนั้น เป็นความรักที่เป็นทุกข์ เป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง ชายหนุ่มรักหญิงสาว ต้องการเอามาเป็นของตัว ให้อยู่กับตัว อันนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวที่จะดึงเอามา เป็นความเห็นแก่ตัว หญิงสาวรักชายหนุ่ม แล้วก็อยากไว้ใกล้ตัว มันก็เป็นความรักที่เห็นแก่ตัว ความรักอย่างนั้นเป็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าว่า ความทุกข์เกิดจากความรัก ความโศกเกิดจากความรัก มีคนเคยเขียนตอบว่าไม่ถูก ความรักมันไม่เป็นทุกข์ คนคิดไม่ละเอียด คิดไม่เป็นจึงพูดอย่างนั้น แต่ความจริงนั้น เราลองสังเกตตัวเราเองว่า ในเวลาเรารักใครชอบใคร เรามีความสุขใจดีอยู่หรือ มันมีความสุขใจเมื่ออยู่ใกล้ แต่พอเราจะจากไปก็เป็นทุกข์แล้ว เสียดายแหม ทำไมนั่งคุยกันน้อยเกินไป ควรจะนั่งนานกว่านี้ อยากพบปะ อยากสนทนาด้วยนานๆ นั่นแหละ มันเป็นทุกข์ตรงที่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะเราไปรักสิ่งนั้นเข้า ไปชอบสิ่งนั้นเข้า แล้วเราก็เกิดปัญหา คือความทุกข์ ทุกข์เพราะความรัก รักคนก็เป็นทุกข์ รักของก็เป็นทุกข์ รักอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้น ถ้ารักไม่เป็นแล้วก็เป็นทุกข์ รักชาติก็เป็นทุกข์ ถ้ารักไม่เป็นรักชาติจนหลงชาติ แล้วก็ทำความผิด เพราะเรื่องหลงชาตินี้ก็มี อย่างนี้มันก็เป็นทุกข์ รักเจ้ารักนาย รักเป็นทุกข์ก็มี ถือเอาว่าเป็นนายของฉัน ถ้านายไม่ได้อะไรก็เที่ยวบ่นเที่ยวว่า ไปเกลียดคนนั้น ไปเกลียดคนนี้ว่านายไม่ได้อะไร วันก่อนไปที่ทหารเรือ นายทหารเรือคนหนึ่งก็บอกว่า ผมเสียใจมาก นายผมไม่ได้เลื่อน นี่รักนายมากเกินไป ถ้านายไม่ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง มีคนบอกว่าอย่าไปโกรธไปเคืองท่านผู้ใหญ่ เขาวางแผนไว้แล้วว่าคนนั้นควรขึ้นไปขั้นไหน คนนั้นควรขึ้นไปขั้นนั้น วางแผนดูอายุอานามของคน ว่าเมื่อไปถึงอายุปานนั้นจะได้เป็นผู้บัญชาการ แล้วเป็นผู้บัญชาการไม่ได้เป็นปีเดียวแล้วออก เป็นสักสองสามปี ทำงานได้นานหน่อย ก่อนนี้ไม่ได้วางแผนอย่างนั้นขึ้นไปตามลำดับ แล้วก็ไม่สร้างคนให้เป็นฐานขึ้นไป ท่านผู้บัญชาการคนใหม่นี้ ท่านวางแผนให้คนนั้นขึ้น สำรองคนนั้นต่อๆไป เมื่อขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือจะได้อยู่นานหน่อย ปี สองปี สามปี สี่ปีก็ได้ เพราะได้วางแถวไว้แล้ว อันนี้คนที่อยู่ปลายแถวมันก็ยังไม่ได้เลื่อน แล้วบ่นว่านายของเราไม่ได้เลื่อน นี่รักนายมากเกินไป แต่ไปดูว่าอะไรมันเป็นอะไร สามีภรรยารักกันเป็นทุกข์ก็มี รักกันไม่เป็นทุกข์ก็มี ถ้ารักด้วยความยึดถือว่าของฉันมันก็เป็นทุกข์ มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นทุกข์ เพื่อนดูหน่อยก็ไม่ได้ หวงแหนหึงหวง อย่างนี้มันเป็นทุกข์ไม่รู้จักปลง ไม่รู้จักวาง ความรักอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้ มันเป็นความทุกข์ เราก็ต้องแก้ด้วยวิธีการอะไร ถ้าเราสงสารคนก็ต้องใช้คำว่าสงสาร ไม่ใช่ความรัก ใช้คำว่าเอ็นดู เอ็นดูคนคนนั้นที่มีความประพฤติไม่เรียบร้อย ไม่รู้เรื่องของธรรมะ ไม่เข้าใจแก้ปัญหาชีวิต แล้วเมื่อเราเอ็นดูเขา เราควรจะช่วยเขาอย่างไร เราควรจะหาวิธีช่วยสอน ช่วยแนะ ช่วยชัก ช่วยจูง ให้เขาได้มาพบพระ ได้มาพบธรรมเสียบ้าง อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น อันนี้ช่วยได้ เราทำอย่างนั้นเป็นการถูกต้อง แม้กับตัวเราเอง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เราควรแก้ด้วยอะไร เช่น หลงในรูปควรแก้ด้วยอะไร หลงรูป หลงรส หลงกลิ่น หลงสัมผัส เขาเรียกว่ากามคุณ กามคุณแปลว่าสิ่งน่าใคร่ น่าพอใจมีห้าอย่างคือ มีรูป เสียง กลิ่น รส มีสิ่งที่ถูกต้องด้วยกายประสาท เราไปหลงไหล ชอบพอสิ่งนั้น หลงจนเป็นทุกข์ แก้ความหลงด้วยปัญญา อันนี้ถ้าหลงจนเป็นทุกข์ก็ต้องแก้ด้วยปัญญา เอาปัญญามาแก้ ปัญญามาแก้ก็ต้องพิจารณาตามกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่อยู่ถาวร ไม่ว่าอะไรที่จะอยู่ถาวร ไม่มี วันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่แน่ ชั่วโมงนี้เป็นอย่างนี้ ชั่วโมงหน้ามันก็ไม่แน่ เพราะสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะไปจับไปฉวยให้มันอยู่กับที่ ให้มันไม่เปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปไม่ได้ เรียกว่ามันฝืนธรรมชาติ เมื่อเราก็รู้เรื่องของธรรมชาติ เราก็เอากฎของธรรมชาติมาช่วยแก้ปัญหาชีวิต ปลงได้วางได้ไปในเรื่องอย่างนั้น จะไม่มีปัญหาอะไร หรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ความทุกข์เกิดจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เช่น เราอยู่ในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวถึงแก่กรรม เช่นเป็นผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ถึงแก่กรรม บางคนก็เศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้ร้องห่ม นั่นเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ไม่แสดงความฉลาดอะไรแม้แต่น้อย ที่ร้องไห้ร้องห่มอย่างนั้น ทำไมจะต้องร้องไห้ร้องห่ม เพราะเราเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ว่าคุณพ่อจากไป คุณแม่จากไป เราเป็นทุกข์อย่างนั้น มองทุกอย่างด้วยความเป็นจริง เราไม่คิดด้วยบ้างหรือว่าอะไรอะไรท่านไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คุณพ่อท่านก็แก่แล้ว ท่านก็จากเราไป คุณแม่ท่านแก่ ท่านก็จากเราไป คุณปู่แก่ก็ต้องไป คุณย่าแก่ก็ต้องไป คุณตาคุณยายแก่ก็ต้องไปทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครไม่จากไป เราเองก็แก่ขึ้นมา เวลานี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว เวลาที่คุณพ่อตาย อายุเราเท่าไหร่ คุณแม่ตาย อายุเราเท่าไหร่ เรามันก็อยู่ในกฎเกณฑ์ชราเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงจุดนั้น ยังอยู่ต่อไป ถึงเวลาของท่านที่จะจากไป เราเศร้าโศก แล้วมันจะได้อะไร เราเป็นทุกข์ แล้วมันจะได้อะไร นั่งร้องไห้ มันได้อะไรขึ้นมาบ้าง พิจารณาด้วยปัญญาอย่างนั้น แล้วเอาความไม่เที่ยงมาเป็นเครื่องปลอบโยนจิตใจว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะไปเสียอกเสียใจทำไมนักหนากับสิ่งเหล่านั้น เราคิดอย่างนั้นมันก็พอเบาบาง เพราะเราใช้เครื่องธรรมะเป็นเครื่องแก้ หรือว่าเรามีข้าวมีของมีแหวนมีกำไล เดี๋ยวนี้คนชอบใช้กำไลประดับด้วยทับทิมมรกตอะไรกันตามเรื่อง มีของใช้แล้วขโมยมาจี้เอาไปเสีย ถอดเอาไปต่อหน้าต่อตา เราเสียอกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะนึกถึงของนั้น ดูมือทีไรแล้วมันเศร้าใจมันหาย ความจริงใจก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่รู้สึกเสียใจมาก เพราะสิ่งนั้นแล้วที่เราเสียใจนั้น ถ้าเรามีสติขึ้นมาว่า เราเสียใจเรื่องอะไร ปัญญาก็บอกว่าเสียใจเรื่องกำไลหาย แหวนหาย สายสร้อยหาย อะไรหายไป แล้วเราต้องสอบสวนทวนถามตัวเองว่า ไอ้ของที่หายน่ะ เราได้มาเมื่อไหร่ เราได้มาเพราะอะไร เราได้มาด้วยงานด้วยเงินที่เราแสวงหา แล้วเราก็ไปซื้อมาประดับร่างกาย ถ้าวันไหนเราจะเจ็บจะตายนี่ ของนั้นไปกับเราไหม เราเอาไปด้วยได้ไหม แหวนนั้นเราเอาไปได้ไหม กำไลเราเอาไปได้ไหม ไม่มีใครจะเอาไปได้ เพราะคนเขาไม่ยอมให้เอาไป หลานๆเหลนๆมานั่งจ้องอยู่ จะถอดยังไม่ตายเลย เพียงแต่ว่าพอรู้สึกเจ็บเท่านั้นแหละ คนมันจ้องจะถอดแหวน จ้องจะถอดสายสร้อย อะไรที่ประดับอยู่ มันถอดหมด ไม่ให้ใส่เข้าโลงไปหรอก จะใส่ไปให้ ก็แต่ร่างกายเท่านั้นแหละ เอาไปไม่ได้ แล้วเพื่อนฝูงมิตรสหายของเราที่ตายๆน่ะ ใครเอาอะไรไปได้มั่ง เราลองถามตัวเองที่เราเสียใจน่ะ ใครเอาอะไรไปได้บ้าง นายธนาคารใหญ่ มีเงินตั้งแสนล้าน เอาไปได้สักบาทไหม ก็มีบ้าง เขาใส่ปากให้ แต่ที่เอาไปทิ้งไว้ที่เชิงตะกอนวัดเทพศิรินนั่นเอง ไม่ได้เอาไปถึงไหนหรอก มันไม่มีอะไรเป็นของเรานี่นา พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้ชัดเจนว่า เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบใจ ไม่มีอะไรที่จะติดตัวเราไปได้สักอย่างเดียว แล้วไปนั่งเศร้าโศกนั่งเสียใจทำไม เราควรจะมาคิดว่า ต้องทำงานทำการสะสมเงินใหม่ แล้วหามันมาใช้ใหม่ต่อไป ถ้ายังหาได้ แต่ว่าหามาทำไมหายไปแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องใส่อีกต่อไปก็ได้ มันเป็นทุกข์เปล่าๆ นี่เราคิดอย่างนั้นเราก็สบายใจ เพราะของหายไม่เป็นทุกข์ เพราะคนบางคนเป็นทุกข์มากถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะของหายเครื่องเพชรหายราคาหลายแหละ ราคาเป็นแสนสองแสน มันยกไปทั้งกระเป๋าทั้งหีบเลย ก็เสียใจเป็นธรรมดา แต่ถ้าว่าเรามีธรรมะนึกได้ อื้อ เสียใจเรื่องอะไร นี่มันต้องมีสติมาก่อน พอสติมาก็เอาธัมมวิจยะเข้ามาช่วย ว่าเสียใจเรื่องอะไร ควรใช้ธรรมะข้อไหนแก้ เราเป็นโรคเสียใจ เราจะเอายาอะไรมาแก้ ก็ต้องนึกไปเอง นึกไปถึงว่าเรานั้นมีอะไร แล้วเราเอาอะไรไปบ้าง เมื่อมานี่เรามีอะไรมา แล้วไปนี่เรามีอะไรไป โยมลองคิดดู เมื่อมามีอะไรมา เมื่อไปมีอะไรไป มามือเปล่า เวลาไปก็ไปมือเปล่า เวลาเราไปรดน้ำศพนะ ถ้าศพพูดได้ก็คงพูดเตือนเราว่า ดูฉันมั่งเถอะ ฉันไปมือเปล่า ไม่ได้เอาอะไรไปเลย แบให้ดูด้วยนะ ถ้าเกรงจะไม่เชื่อ แบให้ดูด้วยว่าไม่ได้เอาอะไรไปเลย ถ้าทำไว้อย่างนี้ คงจะเม้มไปสักเฟืองสักสลึง แต่มันไม่มี เอาไปไม่ได้ แล้วพออาบน้ำศพเสร็จ ลูกหลานก็ใส่ปากอมแก้มตุ๋ยเลย เอาไปไหน ไปทิ้งไว้เชิงตะกอน ที่เชิงตะกอนวัดชน เยอะนาไม่มีใครเอา วางเกลื่อนไว้ไม่มีใครเอา เขาเรียกว่าเงินปากผีไม่มีใครเอา ความจริงเอาไปขายเป็นเศษโลหะได้ แต่ไม่มีใครอยากได้ กลัวจะถูกตามไปทวงมันเป็นอย่างนั้น มันไม่มีอะไรเป็นของเรา เราจะไปทุกข์ไปร้อนทำไม ฟังอย่างนี้บ่อยๆ เวลาหายก็ปลงได้ เฮ้ย ช่างหัวมันเถอะ มันไม่ใช่ของเรานี่หว่า เราก็ปลงไปได้ ที่เราใช้ธรรมะเป็นเครื่องพิจารณาเอามาช่วยแก้ปัญหาทุกแง่ทุกมุมแหละ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องนึกว่า เอ๊ะ จะใช้ธรรมะอะไร ใช้ยาอะไร เรียกว่าใช้ธัมมวิจยะ คือค้นคว้าเอายาที่มันเหมาะแก่โรคขึ้นมากิน ธรรมะเหมือนยาแก้โรค เราก็หยิบขึ้นมาใช้ให้เหมาะแก่โรคนั้นๆ คิดไปนึกไปมันค่อยปลงค่อยวาง แต่ว่าคิดเองไม่ค่อยได้ มันต้องหาผู้รู้ช่วยคิดช่วยแนะ เหมือนกับว่าตอนอยู่เชียงใหม่นี่ แม่มีลูกฝาแฝดสองคน แล้วมันน้ำท่วมเมืองไปโรงเรียน เลยหนีโรงเรียนไปเล่นน้ำกันที่ริมแม่น้ำปิงนั่นแหละ มันตกวูบไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวจมหายไปเลย ลูกอีกคนนึงก็จะตามพี่ชายไป แต่เพื่อนดึงไว้ ถ้าไม่ดึงไว้ไปทั้งคู่เลย แม่ร้องไห้ร้องห่มจนตาบวมเลย ไม่เป็นอันหลับอันนอน วันนั้นเขาก็พยุงปีกพาไปที่วัดอุโมงค์ที่หลวงพ่ออยู่ พาไปถึงก็นั่งบอกว่าเฮ้อ ที่วัดนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนเศร้าโศกเสียใจ เป็นที่ของคนที่เขาสบายใจเบาใจ ไปพาไปนอนหน่อย ไม่ได้นอนหลายวันแล้วนี่ ไปนอนเสีย ให้ไปนอนที่ใต้ต้นไม้ ให้เสื่อไปผืนหมอนด้วย ไปนอนเสีย นอนตื่นหนึ่งค่อยฟื้นตัวลุกขึ้นมา พอมาถึงก็ถามว่าลูกดิฉันตายแล้วไปไหนคะ บอกว่าไม่ต้องถามเรื่องลูก มาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า แล้วก็คุยเรื่องธรรมะให้ฟัง แล้วค่อยเบาใจสบายใจ รุ่งเช้าขึ้นมาอีกก็ค่อยเบาขึ้น มาสองวันแล้วก็คลายจากความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจ ได้รับยาคือรับยาจากพระ กินยานั้นเข้าไปเลยความเศร้าโศกเสียใจก็หายไป ในครั้งพุทธกาลนางปตาจารานี้เศร้าโศกมากที่สุด เพราะว่าสามีตาย สามีตายเพราะถูกงูกัด งูกัดก็เพราะว่าขึ้นไปบนจอมปลวก เลยถูกงูมันกัดเอา งูกัดแล้ว สามีตายแล้วก็อยู่กับลูกสองคน คิดว่าไปหาพ่อเถอะ เป็นลูกเศรษฐี ไม่ใช่คนธรรมดา ไปหาพ่อ ไปอยู่กับพ่อ เลี้ยงลูกต่อไป เลยก็ไป ทีนี้วันนั้นฝนตกหนัก พายุใหญ่ เดินไป ทีนี้ฝนตกหนักนานเข้าก็อุ้มเอาลูกมาไว้ใต้ตัว ไม่ให้ถูกฝน เอามากกไว้เหมือนไก่ ไก่กกลูกอย่างนั้นแหละ เราเคยเห็นไก่มันอ้าปีก กกลูกไว้เวลาฝนตก นางปตาจาราก็ทำอย่างนั้น ทำไปทำไป พอฝนหยุด ฝนตกทั้งคืน ทรมานจนตัวเขียว ด้วยความหนาวเหน็บเหลือเกิน พอเช้าขึ้นฝนหยุด ลมก็เงียบแล้วก็เดินทาง เดินทางไป ไปถึงแม่น้ำจะอุ้มลูกสองคนไปก็ไม่ได้ กระแสน้ำเชี่ยว ก็อุ้มไปคนหนึ่งแล้วก็วางไว้ที่ตรงโน้น วางไว้แล้วก็มาเอาคนนี้ ทีนี้เวลาเอาลูกไปวางไว้ฝั่งโน้นน่ะ เหยี่ยวนกใหญ่ เหยี่ยวมันมา มันจะเฉี่ยวลูก นางก็อุ้มลูกคนนี้อยู่ในกระแสน้ำ ทางโน้นนกจะมาเฉี่ยวลูกก็เลยไล่นก ไอ้ลูกนึกว่าแม่เรียกก็เลยลงมาในกระแสน้ำ จมน้ำหายไป นางวิ่งไปเพื่อจะเอาลูกคนนั้น เที่ยวดำน้ำหา ลูกคนนี้ก็หลุดไปจากนาง เลยหมดไปทั้งสองคน จมหายไปทั้งสองคน หมดเลย นางก็ไปที่บ้าน บ้านก็ไม่มีแล้ว พายุใหญ่เหมือนพายุเกอย่างนั้นแหละ พัดบ้านช่องพังพินาศ บ้านช่องเศรษฐีสองผัวเมียก็หายไป เลยก็เที่ยวสืบหาคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ไหน เขาบอกว่าท่านเศรษฐีทั้งสอง เอาไปเผาที่ป่าช้าโน่น เผาพร้อมกันที่เชิงตะกอนเดียวกันแล้ว นางเสียใจมาก เป็นบ้าเลย เป็นบ้าไปเที่ยวเดินสยายผม ตีอกชกตัว เดินไปจนไปพบพระพุทธเจ้า พอพบพระพุทธเจ้าก็เข้าไป พอได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเข้า ก็รู้สึกตัวละอายแก่ใจที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่สมควร เลยลุกขึ้นออกไปแล้วก็กลับมาฟังต่อ แล้วก็บรรลุมรรคผลได้บวชในพระพุทธศาสนา เรียกว่านางปตาจารานี่ก็เรียกว่าสูญเสียมาก เศร้าโศกเสียใจ ถ้าไม่ได้รสพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดง ชีวิตแกคงจะลำบากมากกว่านี้ แต่นี่ธรรมะช่วยไว้ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราแต่ละคนนี้ต้องมีปัญหา ต้องมีความทุกข์ มีความเศร้าโศก มีความเสียใจด้วยเรื่องอะไรๆต่างๆ ถ้ารู้สึกเสียใจมากมาวัดทันที รีบมาวัดทันที อย่าไปไหน อย่าไปหาหมอดู อย่าไปสำนักทรงเจ้าเข้าผี อย่าไปสั่นกระบอกอยู่ที่ศาลหลักเมือง มันแก้ทุกข์ไม่ได้ ต้องรีบมา มาพักที่วัด มาฟังธรรมะ พระท่านจะพูดให้ฟัง แล้วเพื่อนฝูงคอยพูดปลอบโยนให้ค่อยสบายใจ ไม่ให้เป็นทุกข์มากเกินไป อันนี้มันแก้ได้ ธรรมะแก้ได้ ถ้าเราหมั่นศึกษาแล้วหยิบธรรมะมาใช้ จิตจะสบายขึ้น ธัมมวิจยะโพชฌงค์สองข้อในวันนี้ ที่ผ่านมาคือสติกับธัมมวิจยะ ธัมมวิจยะก็เป็นตัวปัญญานั่นเอง ปัญญาคิดค้นเพื่อหยิบเอาธรรมะมาใช้ให้เหมาะแก่เรื่อง ให้เหมาะแก่เหตุการณ์ให้ทันท่วงที เรียกว่าพอนึกได้ปุ๊บหายไป ความทุกข์หายไปเป็นมนต์ขลัง ธรรมะนี้เป็นมนต์ขลัง เอามาใช้แล้ว แก้ปัญหาชีวิตได้สะดวกสบาย ไม่ต้องนั่งเป็นทุกข์มากเกินไป นี่ขอให้โยมได้เข้าใจอย่างนี้ ดังที่กล่าวมาก็สมควรแก่เวลา ขอจบแสดงปาฐกถาไว้แต่เพียงนี้